พี่ตั้มคะ หนูจะกู้ซื้อบ้าน หนูต้องเตรียมตัวหรือทำอะไรบ้างคะ
อันดับแรกน้องต้องเตรียมความพร้อมทางด้านการเงิน เก็บออม เดินบัญชี จ่ายภาษี เคลียร์หนี้คงค้าง เช่น บัตรเครดิต อันนี้ต้องเคลียร์ออก เพราะมันจะมีผลทำให้น้องกู้ได้น้อยลงครับ สอง น้องต้องประเมินความสามารถในการกู้ว่าเงินเดือนเท่านี้กู้ได้เท่าไหร่ จำได้ไหมที่พี่สอนไปในคลิปที่แล้ว หลังจากนั้นน้องก็มาดูบ้านที่ไม่เกินยอดกู้ของน้องครับ
อ๋อ หนูจำได้ค่ะ เงินเดือนหนูสองหมื่นกู้ได้ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทค่ะ
ถูกต้องนะครับ และ สาม เลือกดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยให้เป็น พี่มีข่าวดีจะบอก คลิปที่แล้วเนี่ยธนาคารส่วนใหญ่ให้ผ่อนล้านละ เจ็ดพัน แต่มีอยู่ธนาคารนึงให้ผ่อนล้านละ สี่พันสองร้อย ดอกเบี้ยถูกกว่าธนาคารอื่นด้วย เป็นธนาคารของรัฐทำเรื่องสินเชื่อบ้านนี่แหละ ลองไปหาดูนะ
เย้ ดีใจจังเลย ดอกเบี้ยถูกกู้ได้เยอะขึ้น พี่ตั้มน่าจะบอกหนูตั้งแต่แรก
และ สี่ หลังจากเราเลือกธนาคารแล้วให้สอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง หลังจากนั้นกลับมาเตรียมเอกสารให้พร้อมและยื่นกู้ได้เลย
ว้าว ขั้นตอนง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย ขอบคุณพี่ตั้มมากๆนะคะ
ใครที่มีข้อสงสัยเรื่องการกู้ซื้อบ้าน คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ